สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านรักงานฝีมือและ DIY นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปทำพื้นรองเท้านะคะทำแพทเทิร์นพื้นรองเท้านะคะสำหรับไปตัดรองเท้าผ้าแฮนด์เมดนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีหุ่นเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ซ้ายหรือขวาก็ได้ กระดาษกาวย่น กระดาษแข็ง ดินสอ กรรไกร แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ เรามาลงมือกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้กระดาษกาวติดแกนกลาง พื้นรองเท้านะคะ ให้เลยออกไปนะคะ ให้เลยออกไปติดส่วนบนของพื้นรองเท้าด้วยนะคะ ของหุ่นเท้าด้วยนะคะ จากนั้น เราก็ฝั่งนี้ทำเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นอีกแผ่นหนึ่ง ติด ให้เลย ส่วนพื้นของรองเท้าหุ่นเท้านะคะ เลยขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ อีกแผ่นหนึ่งทำเหมือนกัน ให้เกยกันนะคะ กับแผ่นแรก ติดให้เกยกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้จนสุดหุ่นเท้านี้นะคะ ลูบให้เรียบนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เพราะว่ามีรอยติดแม็กของตอนทำหุ่นตอนทำรองเท้านะคะ เราก็ติดไปเรื่อยๆ รองเท้าผ้าแฮนด์เมดนะคะ มีครูป่านพรศิวานะคะ สอน สอนนะคะ มีอุปกรณ์ขายด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนจริงๆ เป็นรองเท้าผ้าแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนทางช่องของเรานะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงทำคลิปทำคลิปเกี่ยวกับรองเท้าผ้าแฮนด์เมดให้ให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ ส่วนอุปกรณ์เรามีรีวิวอยู่ในช่องของเรานะคะ ให้ไปดูนะคะ ไปย้อนหลังดูได้ค่ะ เราก็ติดให้มันครบนะคะ ทุกแผ่นให้เกยกันมาอย่างนี้นะคะ เราทำ เราทำคลิปไว้เป็นบางส่วนแล้วค่ะ แต่ว่าเราทำแรกๆเรายังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เรื่องตัดต่อวิดีโอ การเอาคลิปลงมันก็เลยยัง ดู ดูไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครย้อนดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหน ก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ คอมเมนต์ถามได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะ คอยติดตาม ฝากติดตามช่องบ้านรักงานฝีมือด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอดีๆ มาให้ดูเรื่อยๆนะคะ สามารถไปประกอบอาชีพได้นะคะ ใครว่างๆ ใครตกงานนะคะ ทำขายได้ค่ะ อันนี้เราก็ทำขายอยู่ในเพจของเราเหมือนกันนะคะ แต่อยากแบ่งปันค่ะ ใครสนใจอยากสั่งก็สั่งได้นะคะ รองเท้าผ้าแฮนด์เมดค่ะ เราก็ติดให้มันสุดเลยนะคะ ของครูป่านแกสอนไว้ค่ะ ใครอยากเรียนหรือใครอยากมีอาชีพนะคะ ของครูป่านสอนไว้หลายแบบเลยค่ะ ทั้งเป็นผ้าใบนะคะ แบบรองเท้าคล้ายๆบัดดี้ก็มีค่ะ ใครสนใจคอมเมนต์ไว้นะคะ หลังจากเราพันเสร็จแล้วนะคะ หุ่น พื้นรองเท้าพันพื้นรองเท้าเสร็จแล้ว เราก็นำดินสอนะคะ มาฝน มาฝนตรงขอบขอบนี้ให้เกิดรอยนะคะ ให้เกิดรอย ดินสอ ทำไปรอบๆนะคะ ฝนไปรอบๆ พื้นรองเท้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำรองเท้าผ้าแฮนด์เมดค่ะ จะมีรองเท้าแตะด้วยนะคะ เราจะสอนรองเท้าแตะรองเท้าใส่อยู่บ้านด้วยค่ะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ เราฝนเสร็จ เราฝนเสร็จนะคะ มันเกิดรอย ดินสอแบบนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็นำคัตเตอร์มากรีดนะคะ กรีดตามรอยดินสอที่เราฝนไว้นะคะ กรีดโดยรอบเลยค่ะ ค่อยๆกรีดนะคะ กรีดให้รอบเลยนะคะ ช่วงนี้ต้องใช้สมาธิหน่อย เพราะว่าถ้าพลาดเดี๋ยวจะโดนมือต้องระวังมือด้วยนะคะ ตามรอยดินสอที่เราฝนไว้เลยนะคะ ถ้าฝนมองไม่เห็นชัดก็ฝนใหม่นะคะ จากนั้นเราก็นำกระดาษแผ่นหนึ่งมาเตรียมไว้นะคะ กระดาษแข็งแผ่นหนึ่ง เราใช้ปลายคัตเตอร์นะคะ ที่เรากรีดเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆลอกนะคะ ค่อยๆลอก ค่อยๆดึงนะคะ ดึงออก จากรองจากหุ่นเท้านะคะ เดี๋ยวมันจะขาดได้มาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยติด ลงไปในกระดาษแข็งอีกทีหนึ่งค่อยๆลูบนะคะ ให้เรียบ ค่อยๆลูบให้เรียบนะคะ ส่วนวิดีโอเก่าๆที่เราทำไว้ครั้งแรกเลย เราก็จะทยอยปรับปรุงแก้ไขให้นะคะ ถ้าใครเข้าไปดูแล้วยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เราก็ติดแล้วก็ลูบให้เรียบ เราก็ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตัดออกให้พอดีกับกระดาษกาวเลยนะคะ ให้พอดีเลย ตัดออกเลยนะคะ ตัดให้รอบเลย พอดีกับกระดาษกาวที่เราแปะไว้นะคะ เราก็จะได้ พื้นรองเท้าสำหรับ ไปตัดกีเต้แล้วก็พื้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เขียน เขียนเบอร์รองเท้าไว้นะคะ จะได้ไม่หลงไม่ลืมไม่ไม่หลงกันหรือไม่ลืมถ้าเรามีหลายคู่นะคะ อันนี้เราใช้เบอร์สามสิบเก้าเราก็เขียนเบอร์สามสิบเก้าไว้ จากนั้น เราก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง แต่ดูดีๆก่อนนะคะว่าเราตัดเรียบร้อยหรือเปล่า ถ้าเราตัดไม่เรียบร้อยเราก็ ต้องเจียนให้มันพอดีนะคะ ให้พอดีกับ ที่เรา กรีดออกมานะคะ กระดาษกาวย่น จากนั้นเราก็นำ ที่เราทำไว้นะคะ มาวาด ลงกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อเราจะเอาไว้ใช้งาน แผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งเก็บไว้เป็นต้นฉบับนะคะ แผ่นนี้เราก็เก็บไว้เป็นต้นฉบับ ส่วนนี้เราก็เอามาใช้งานนะคะ เราก็ตัด สำหรับ ใครจะทำเป็นอาชีพ มีหุ่นเท้าหลายๆคู่ เราก็เขียนเบอร์มันไว้ ที่พื้นกำกับไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่หลงนะคะ แล้วก็เขียนเบอร์ไว้นะคะ number สามสิบเก้า เราก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ทำ แพทเทิร์นพื้นรองเท้านะคะ ถ้าเราจะเอาไปตัดเราก็ใช้ แผ่นที่เราเอาไว้ใช้ตัดนะคะ เป็นแบบ ข้างซ้ายข้างขวาเราก็กลับด้านเอานะคะ ทำเฉพาะ อย่างแผ่นเดียวพอนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นจีเต้นะคะ อันนี้จีเต้เบอร์นี้เบอร์ สี่สิบเอ็ดนะคะ ทำไว้เราก็ตัดได้ทั้งพื้นทั้งจีเต้นะคะ อันนี้ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการทำแพทเทิร์นหุ่น เอ้ย ทำแพทเทิร์นพื้นรองเท้านะคะ เก็บไว้ใช้ค่ะ ก็ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ